สวยครับ โอ้วายเชื่อมนี้มาแจ๋วครับ ได้ไปเจ็ดพันครับ เข้ารัวครับ ล็อกเป้าอันนี้โคตรเยี่ยมเลยครับผม ได้มาอีกหมื่นแปดครับ มาดูรางวัลรวมครับ ได้มาเท่าไหร่ครับ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาวพีจีสล็อตด้วยนะครับ วันนี้นะครับเฮียเมากลับมาอีกแล้วนะครับ มากับเกมนะครับ โดดร่มของเรานะครับ บี จี นะครับ บี จี นะ วันนี้พอทุนมาเก้าบาทนะครับ วันนี้มาเล่นแบบเคาะกันบ้างนะครับ หาต่อนะครับ สวยครับ หาทุนไปก่อนครับผม สวยครับ ไหลดีทีเดียวครับ บวกมีทุนมาห้าร้อยแล้วนะครับ ไหลรัวๆนะครับ คูณสิบเก้าไปแล้วนะครับ บอกมาห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับผม มีทุนแล้วขยับเป็นไม้สามสิบกันบ้างครับ ไป scatter เข้ามาเปล่า ลุ้นของฟรีนะครับ เข้ามาแล้วครับ scatter มาสี่ครับ เครื่องบินมาสี่ลำนะครับ สิบการหมุนฟรีครับไป สวยครับ เข้ามาต่อครับ เข้ามาดีทีเดียวครับ ได้มาเท่าไหร่ครับชุดนี้ครับ ยังได้ต่อครับ ได้ไปแปดร้อยครับ สวยครับ ได้มาสองพันครับ มีทุนต่อชีวิตขึ้นมาครับ ใบมาร้อยดูครับไป เข้ามาอีกแล้วครับ ไปไปเรื่อยครับ มาสองพันครับ สี่พันหกสิบครับ ไปดูไม้สองร้อยบ้างครับ มาดีอย่างนี้ต้องรีบทบนะครับ สายทบนะครับ คนสงสัยว่าเฮียเล่นไงทำไมแป๊บเดียวนะ บวกเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ก็เล่นแบบนี้นะครับ ต้องรีบทบนะครับ จังหวะมานะครับ มาแล้วครับ สวยครับ ได้หนึ่งพันหกครับ ได้มาอีกสองพันหนึ่งครับ โอ้ มาอีกแล้วครับ สวยครับ บวกมาอีก แปดพันหกร้อย ครับ ทุกท่านครับ เพิ่มไม้เข้าไป เพิ่มเบ็ดเข้าไปนะครับ อ๋อล็อกหัวอีกแล้วนะครับ เข้ามา มาต่อครับ สวยครับ โอ้วายเชื่อมนี้มาแจ๋วครับ ได้ไปเจ็ดพันครับ เข้ารัวครับ ล็อกเป้า อันนี้โคตรเยี่ยมเลยครับผม ได้มาอีกหมื่นแปดครับ มาดูรางวัลรวมครับ ได้มาเท่าไหร่ครับ รางวัลรวมได้มา สามหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เลขสวยเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจกับเฮียเมาด้วยนะครับ ผู้ที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมานะครับ เฮียมีรางวัลให้นะครับผม แล้วก็ขอฝากนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปกดไลค์ กด Subscribe กดดิ่ง กด see first นะครับ ที่ช่องเฮียปุ๊สาธุเก้าสิบเก้านะครับ ทุกคนเลยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับ กิจกรรมดีๆนะครับ จากเฮียเมานะครับ สำหรับวันนี้เฮียเมาต้องลาไปก่อนนะครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ